ภาพ สแกนภาพมาทางพวกนาย
มาแล้ว
อ้าวเริ่มแล้วเห็นไหม
แล้วว้า
ว้าวอ้าว
ว ตรงไหนดี
มาสแกนมาสแกนมา
นี่ฮะ ทางนี้เลยฮะ ท่านนายอยู่ตรงกลางเลย
มืดนะ มันมืดมันมืด
เนี่ย
ท่านดูจอมันมืด
เอากล้องวิดีโอหน่อยของท่านบรรจบหน่อยชูนิ้ว
อ๋อเนี่ยพุ่งมาเลย
อย่า อย่า
ไม่เห็น ท่านแจ็คดู มืด
เดี๋ยวครับต้องหันด้านนี้ด้วยเอาทั้งนั้นต้องไปด้านนี้เพราะแสงมาอยู่นี้
อ่าด้านนี้ฮะ ใช่
เดี๋ยวมาทางนี้
ท่านพามาทางนี้ฮะ
ท่านฮาวแต่เครื่องไม่หล่นน้ำนะท่านฮาว
ไม่หล่นไม่หล่น
โอ้ นี่ละ
เอาไม้ตีแมงวันมาดิ
เบาๆ ตันขับตัน ฮัลโหล
I'm fine I'm fine
ฮัลโหล
I'm fine.
เดี๋ยวยังไม่ได้ถ่าย
เอาเหรอ
ก็ดูก่อนว่ามัน
โอเคไหม
โอเคป่ะ ท่านบอก
โอเคฮัลโหล
Hello I'm fine I'm fine.
นะ
ผมไม่เห็นเลยอ่ะผมไม่เห็นน่ะ
ครับ เดี๋ยวผมจะไล่มาจาก
อ๋อไม่เห็นท่านบรรจบไม่เห็น
ท่านปาล์มดีกว่า เอานะ3 2 1
Hello Hello.
สวัสดีครับวันนี้สนุกมากครับกอล์ฟเยาวชนของพวกเรานะครับ
สุดยอดสุดยอดวันนี้ happy มาก
ได้แคดดี้ที่สวยๆทั้งนั้นวันนี้
หมาเห่า หมาเห่าเครื่องบิน
โอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้โหสวยสวย
โอ้ เอามา
สวยสวย
เลย เอา
ทำไมอีกอะ
แล้วก็เฮ้ไหมพร้อมกันนะเอาพอมันมาถึงใกล้นะ
อ่า เชิดนี้เลย
เลย เข้ามาปุ๊บแล้วก็เชิดไปเลยนะท่านหาเอา
ได้
เฮ้เลยนะ
นับเลย
กับปั้นขวาขึ้นพร้อมกันด้านขวานะครับ
เอา
เอา
หัวไม้ตี
ไม่
เดี๋ยวหัวไม้ตี
เอา 1
มาเลย
2 3เฮ้